แรงทุกคนพบกับน้ำเพชรและน้องรันอีกแล้วจ้า วันนี้น้ำเพชรมาตักน้ำนะทุกคนเนื่องจากว่าไม่มีน้ำกิน
สบายดีพี่น้องบองมาสุกุสุกุนเข้ามาฮับชม
เนี่ย นี่น้องรันเพิ่นมาเว้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะหาบน้ำเมื่อแล้วจ้า นี่คือบ่อน้ำที่น้ำเพชรตักเลย จะหาบน้ำเมื่อแล้วให้น้องรันจับกล้องให้ทางหลังเนี่ยน้ำเพชรจะหาบน้ำมากุ้มใช่ไหมมันเฮิมก็ใช่ไหมมือเด้อ
อื
เออเออเนี่ยน้ำเพชรจะทำการหาบน้ำเมื่อแล้วแต่เปิงเรช่วยเดินเปิงเร
ม <laughs>
จะเปิงเรแล้วจะเปิงเรแล้วไม่ได้นะเนี่ยต้องตักน้ำทุกวันจ้า ตักน้ำตอนเช้าแล้วจะเลี้ยวตอนแรง ตักน้ำตอนแรงแล้วจะเลี้ยวตอนเช้าจ้า บรรยากาศก็จะสวยๆเนี่ยตอนแรงนะทุกคน จะได้น้ำเหี้ย น้ำเหี้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณพูดภาษาเขมรได้ไหมคะ
พูดไม่ได้ค่ะปะปะปะอึ๊บไปค่ะ เมื่อไรค่ะ หาบน้ำแล้วหาบน้ำแล้ว
เดอะเช่นละ
เออเดือดอะไรเยกมาแย่งก็แย่งต่อ
ไม่เป็นไรค่ะ
ชกุมอลเวอร์ได้เก่า
ไป
ชกุมอลเวอร์ได้เก่าเยกว่าอีกเลย
ไปยะ
ประมาณประมาณเจ็ดเวลาเติมก็เด้อน้อง
เออ อันกระฟื้นเลยเนาะแฮแต่ยะ
ฮะ งั้นเหรอ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับครับยังยังยังย่างปะน้องหลันเลยนะทุกคนอีกแล้วเลยนะ ค่อยๆนะน้องลัน จับดีๆนะครับ
ท่าแน่
เร็วๆหน่อยเจ
<laughs> ไปเลย
เชิญว่างแน่นอน ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว
สนใจ คนหลายใจอย่างเธอ
แม่ อะไรตกใส่กระสังสีอะ
เริ่มเจอแล้ว เริ่มแล้ว
มานั่งโชว์สเต็ปที่จนก่อนนะ เนี่ยตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเนื่องจากว่าหาบตั้งแต่นำทางตรงนู้นนะมาถึงบ้านตรงนี้จ้าเดี๋ยวน้ำเพชรจะขึ้นบันไดเลยนะคะทุกคนเนื่องจากว่ามันหนักแหงแล้วมันมันหาบมาได้แล้ว อย่าไปนะอย่าไปนะ ระวังตกแค่ พอแล้วนะเอาเนี่ย เอานี่เอานี่ ไม่ลงจับ ระวังตกนะน้องลัน เหนื่อยมากเลยถึงแล้วถึงแล้วจ้า
เยิ่ม
ถึงแล้วจ้าถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเพชรจะมารับน้องลันกลัวน้องลัน กลัวน้องลันเพิ่นหนัก กลัวน้องลันเพิ่นหนัก เนี่ยมานี่ก็มัน
เดอะลำยอมรับได้
เนี่ย เนี่ยน้องลันเพิ่นหนักเนาะเพิ่นจับกล้องให้น้ำเพชรจ้าไอ้ต้นน้องเพิ่นเองเนาะเพิ่นถือมาสองอัน สองอันสองกระปุก เนี่ยคือบันไดที่น้ำเพชรขึ้นนะ ตรงนี้คือซานน้ำอ่าซานน้ำอุ น้ำเพชรจ้าเนี่ยแต่ขึ้นมาทางเนี้ยนี่คือรถไถ รถไถห่างๆคันหนึ่ง บ้านของน้ำเพชรจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เพชรจะกำลังขึ้นนะ กำลังจะขึ้นบันไดเนี่ยคือบันไดน้ำเพชร บันไดขึ้นตามนี้นะ ขึ้นตามนี้เลยจ้าเนี่ย เนี่ยคุณแม่ของน้ำเพชรกำลังทานข้าวอยู่ แล้วน้ำอ่า น้ำเพชรกับน้องลัน ไปตักน้ำค่ะ คุณแม่ทานข้าวตรงนี้รอ คุณแม่ทานข้าวอยู่ตรงนี้เนี่ยอาหารคุณแม่กินนะ ข้าวเจ้าหรือข้าวหุง ต้มปลานะนะคุณเนื่องจากว่าแพทย์
หนูเอาข้าวเจ้ากับส้มตำตำปลาแดกค่ะ
<laughs> เออ เนื่องจากว่าคุณแม่ทานอาหารแบบ ใส่ผงนัวใส่อะไรเผ็ดๆไม่ได้จ้าแพทย์ไม่ให้กินแพทย์ให้กินแต่ข้าวหุงกับปลานะทุกคน
กินได้แต่ข้าวเจ้ากับปลาแดก
กิน
ตำปูปลาแดก
นี่มาแล้วนี่คือห้องครัวนะฮะนี่คือห้องครัวของเออเฮือนครัวน้ำเพชรนั่นแหละนี่
ข้าวเจ้าตำปูปลาแดกใหญ่เพิ่งโต
จะหกหกน้อยนึงเด้อจะหกหกน้อยนึง นี่มีข้องอยู่ยองอยู่ตรงนั้น นี่บริเวณนี้คือเฮือนครัวของน้ำเพชรจ้าเนี่ย เฮือนครัวของน้ำเพชรนี่นี่นี่ นี่คือน้ำน้ำที่น้ำเพชรตักมาแล้วเนี่ย กำลังจะนอยจะถอกใส่อุเลยทุกคน จับให้แน่นางลันนี่สิถอกใส่อุเนี่ย เนี่ยจับประมาณนี้นะ ให้เห็นอุด้วยให้เห็นอุด้วยเออ จับประมาณนี้นะให้เห็นอุโอเคเดี๋ยวน้ำเพชรจะไปถอกน้ำกันทุกคน ในอุไม่มีอะไรแล้วน้ำหมด ไม่ในน้ำหมด นี่เหลือแต่น้ำ ถอกเสร็จแล้ว ถอกน้ำแล้วจะไปเอายาให้คุณแม่กินค่ะ เอาออกก่อน เอากระบวยออกก่อน หนักไหม ยิงแกล้ง ยิงแกล้งนะ นี่ เต็มพอดีเลย เต็มพอดีเรียบร้อยเต็มแล้วจ้าเต็มแล้วจ้าน้ำเพชรขอได้ ขออนุญาตทุกคน ลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายพูดไม่คล่องต่อไป พูดไม่คล่องเท่าไหร่บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ